คลิปให้ความรู้แก้ไขปัญหาทำรีวิวต้องลงคลิปกี่คลิปถึงจะได้ยอดครับ คือถ้าแบบว่าเราทำเก่งแล้วครับ เราก็จะรู้เนาะว่าเออมันบางทีเนี่ยเราตั้งใจทำแล้วมันไม่วิ่งก็มี บางทีเราไม่ตั้งใจทำแล้วมันวิ่งก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้เป็นพวกแบบคนที่เขาเขียนสคริปต์เนาะเขียนว่าจังหวะนี้ต้องพูดอะไรยังไง มีการเล่าเรื่องนะครับมีบทบาทสมมุติ มีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมา ถ้าเราไม่มีทีมงานไม่มีอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำว่าทดลองหลายๆรูปแบบ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเมื่อไหร่มันจะมียอดเข้ามา แต่ให้ลองปรับปรุงคลิปให้มันดีขึ้น มันทำแบบนี้แล้วมันไม่ work ลองถ่ายแบบนี้ดูอ่ะมันยังไม่มียอดเข้ามา ลองทำแบบนี้ดู ไหนตัวที่เขาทำแล้วขายได้เป็นยังไงบ้าง เราลองทำแบบเขาดู แล้วทำให้ดีกว่าแตกต่างกว่า ปรับปรุงแบบนี้ไปเรื่อยพอมันเจอมันคลิกปุ๊บโอเค แบบนี้ work แล้วก็จดจำไว้ว่าโอเค การคิดสคริปต์แบบนี้นะมัน work การวาง storyline นะว่าเปิดคลิปอย่างนี้นะ การ call to action นะ การเล่าเรื่องแบบนี้มัน work นะอ่ะเราจดเอาไว้ แล้วก็ทำสม่ำเสมอทำแบบมีกลยุทธ์ทำแบบมีแผนการแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเราแบบว่าไม่ได้หวังว่าเราจะมาวันเดียว สอง วันได้ตังค์สองร้อยแล้วเลิกอะไรเงี้ยไม่ เราจะทำแบบยาว เรามองยาวๆนะครับ เราก็จะรู้ว่าโอเค เกมยาวเราต้องมีแผนงานนะครับ มี passion ในสิ่งนั้น ถ้าเราไม่มี passion เราทำใช้หนี้นะครับ เราก็ต้องลุยมากกว่าเดิม <laughs> ใช้หนี้ฟังดู real กันไปไหมนะครับ